บ่กล้าบอกไผ หัวใจมักบ่าวรุ่นน้อง โอ้ บักหลานกู ลืมเฮ็ดแนวกินไปส่งมัน โอ้ย ไปเฮ็ดแนวกินไปส่งมันก่อนดอก โอ้ น่ากิน ไปอีหยังวะ ติดต่อผ่านช่องทางนี้ โหลโหล
เสียงผู้ใดเอิ้นวะ
ว.1 เรียก ว.2 ว.2 ทราบแล้วเปลี่ยน
ว.2 ทราบแล้วเปลี่ยน
ตอนนี้ยายใบได้นำเสบียงอาหารมาไว้ที่ปากทางแล้ว ขอให้ ว.2 รีบมาเอาไปแดก ก่อนคนอื่นจะมาเอาไปแดกก่อน
ว้า นี่มันตำบักหุ่งหรือตำผงชูรสวะ โอ้ย แต่บ่เป็นหยัง ดีนะ ที่ยังมีแนวแก้อยู่อะ เออ แม่ยายใบ
บ่กล้าบอกไผ หัวใจมักบ่าวรุ่นน้อง